นี่ทางนี้นี่ นี่เจอแล้ว โอเค การพวกนี้ก่อน เดินหน้า ในอวกาศนี่เหมือนความเร็วมันจะทำได้เร็วกว่าตอนอยู่บนดวงดาวนะ ถ้าท่านสังเกตความเร็วอ่ะมันจะอยู่ที่366นะนี่กด W เฉยๆแต่ตอนอยู่บนดวงดาวมันได้แค่100กว่า ปืนก็มี overheat นะแต่เปอร์เซ็นต์ยังไม่เห็นลดนะ มันยัง 100% อยู่ตลอด ถ้าลดแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันว่ามันจะต้องเติมยังไง นี่ผมไล่ยิงเอาขยะอวกาศอ้าวนี่ไง overheat แล้วเมื่อกี้เกินไปหน่อย อันนี้อะไรอ่ะ คนละหลุดตัวเนี่ย signal source กด space bar to paradise อ๋อเมื่อกี้มันบอกว่าให้เรากด space bar มันจะไปได้ไวขึ้น แล้วผมลองดูซิว่ามันไปโอ้ ใช้เวลาบินไปที่ดาวอีกดวง ตรงจุดหมายนั่นน่ะใช้เวลา42นาทีครับท่านผู้ชม ตาย แต่อันนี้ผมแค่กด W เดี๋ยวลองกดชิป เอ้ยพอกดชิปก็ลดลงไปเยอะเหลือ6นาที แต่ก็เดินทางนานอยู่นะเนี่ยต้องกด space bar ที่เขาว่าจริงด้วยแหละ โอเค space bar เหลือแค่9 8 7 6 5 4 3 2 1ถึงแล้ว โอ้เรียบร้อยออกจาก hyperspace เอาล่ะผมก็จะกด shift รัวๆค้างลงไปเลยแล้วกันพุ่งลงไปเลย คงไม่พังหรอกดวงดาวนี้คือวาล่า 60 R1 โอเคดาวดวงนี้ดูเหมือนโคตรทะเลทรายเฮ้ยโอ้โหเบรกเกือบไม่ทัน หาย ลืมไปโม้เพลินไปหน่อย มันบอกให้ลงตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แล้วลงไงอ่ะเฮ้ยอ๋อกด E ครับผม landing gear กด E นะกด E ค้างลงแล้ว อ๋อ ตื่นเต้นมาก ขอบอก ขับยานข้ามดาวเลยนะเนี่ย มาถึงดาวนี้นี่คือตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นหุ่นยนต์อะไรสักอย่างยิงมันได้ป่าวะ ไม่ยิงมันดีป่าวะเดี๋ยวมันสวน เอ้ยมันตามเราอ่ะมันมองเราเอ้ยอย่างนี้แสดงว่าเป็นศัตรูแล้วล่ะถ้าขึ้นแบบเนี้ยเกมทุกเกมเลยถ้าขึ้นเป็นแบบ การมองเห็นแบบเนี้ยน่าจะเป็นศัตรู เพราะนั้นเราไม่ควรจะไปต่อแยกับมัน คืออะไร โอเค decoding ปั๊บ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  อ่ะ extra plant โอเค base computer base computer เป็นคอมพิวเตอร์ตัวหลัก เหรอ ให้สร้างที่นี่เหรอ จริงเด็ สร้างไงอ่ะโหที่นี่ บรรยากาศค่อนข้างร้อนกว่าดาวเมื่อกี้มากเลยนะครับผม 66 องศา ดาวดวงเมื่อกี้ติดลบ 61 องศานะ แรงดึงดูดก็ค่อนข้างเยอะกว่าด้วย ก็ไม่รู้ว่าไอตัวเนี่ยไอ 1.2 กับ 12.3 เนี่ยคืออะไรนะ เดี๋ยวผมไปหามาให้อีกทีแล้วกันมันคืออะไรน่าจะเกี่ยวกับแรงดึงดูดแหละอันเนี้ย เนี่ยไอตัวนี้คืออะไรอ่ะ ไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่เลยบล็อกอ่ะ ไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง นี่คืออะไร ได้แบตเตอรี่ลิเธียมมาครับผม โอเค ทีนี้เขาบอกให้เราสร้าง ตัวนี้ต้องใช้อะไรเนี่ย ใช้ chromatic metal แล้ว chromatic metal เอาจากไหนวะ อ๋อ มีให้สร้างเปล่าอ่ะ ไม่มีว่ะ chromatic metal ไม่มีให้สร้างอ่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ต้องสร้างไอ้ตัวนี้ก่อนเปล่า นี่ ใช่ป่ะ สร้างตัวนี้เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราลองโยนอะไรเข้าไปสักอย่าง chromatic metal สร้างจากอะไรนะ ใช้ ferrite ใช่ไหมงั้นอันนี้ก็น่าจะใช้ ferrite แหละ ก็ได้ตัวนี้ แล้วเอาตัวนี้ไปสร้างอีกทีไหม ลองดู test ไม่รู้ใช่เปล่า โอ้ ไม่มีน้ำมันว่ะ โอ้โห เติมเต็มร้อยเลย โอเค เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ ไม่เป็นไร อ่ะ สร้างแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเค เก็บ แล้วเราก็ลองใหม่อีกที เดี๋ยวเราลองเอา ferrite มาใส่นะ ว่ามันจะกลายเป็น chromatic หรือเปล่า อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ มันกลายเป็นตัวเนี้ย แล้วมันสร้างได้อีกเปล่าอ่ะ แล้วมันสร้างยังไงอ่ะ มันจะบอกไหมอ่ะ อ๋อ มันบอกให้เข้าไปเนี่ยครับ Terrain Manipular อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ โอเค เข้าไปแล้วก็เข้าไปที่ล็อกปุ๊บ มันบอกว่าให้เราไป นี่ทำยังไงวะ ไปไหนอ่ะ เป็น quest อะครับ เกี่ยวกับ เหมือง ให้เราทำเหมืองทองแดง เก็บไฮโดรเจน แล้วกัน นี่ ferrite แล้วเราจะเก็บกล่องไงปะ นี่มีให้เราอัปเดตแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อันนี้โบ broadcaster ไม่รู้ทำไงไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรแต่อันนี้ใช้ลิเธียมไอออนเรามีแล้ว2อัน อ่ะนี่น่าจะอันนี้เอาไว้สำหรับเดี๋ยวนะ ใช่นี่ไงสำหรับขุดหรือเจาะหรือทำอะไรที่ advance กว่าตัว beam ตัวแรก เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้ตัวนี้ฉะนั้นเดี๋ยวต้องใช้อะไรอีกนะใช้ carbon nanotube ใช่ป่ะโอเค เราพอจำได้อยู่ว่า carbon nanotube มันสร้างได้จากตรงนี้โอเค สร้างไปเพราะเรามีคาร์บอนเยอะ โอเค carbon nanotube ทีนี้เราไปอัปเกรดเลย ลุย ปั๊บ โอเคเรามีครบทุกอย่าง สบายแล้วทีนี้ เขาบอกว่าให้กด G เพื่อสวิตช์ใช่ป่ะ กด G เราสวิตช์แล้ว แล้วยังไงต่อ ก็คือยิงโอ้ย อ๋อต้องเป็นเป้าใหญ่ โอ้พระเจ้าเราสามารถเจาะรูได้ นี่เราเจาะรูได้ด้วย เมื่อกี้เรายังยิงได้แค่ข้างบน ทีนี้เราเจาะรูได้ครับผม แล้วเราต้องใช้พลังงานอะไรอ่ะ กับตัวเนี้ย เอาลืมดูเลย โถเอ้ย ตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะเรามาดูกัน อ๋ออันนี้เราต้องใช้ ferrite นะครับในการที่เราจะเจาะมันจะใช้พลังงานจาก ferrite ส่วนเนี้ยมันใช้พลังงานจากคาร์บอน ใช่ป่ะ ใช่ฉะนั้นเราต้องหาทั้งคาร์บอนทั้ง ferrite แล้วทีนี้ โอเคนี่เราทำรูไว้แล้วโอ้ลงไปอยู่ข้างใต้ดินเราไม่โดนรังสีนะครับ แต่มันไม่ชาร์จนะแต่ว่ามันไม่โดนรังสี ก็ทำให้เราประหยัดโซเดียมไปได้พอสมควรนะ แต่ผมขอไปชาร์จข้างบนก่อนแล้วกัน เราต้องไปหา copper ซึ่ง copper หาจากไหนวะ โอเค ชาร์จเต็มแล้ว กด C อ่ะผมไปหาโซเดียมก่อนดีกว่า อ่ะกดเมาส์กลางนี่ทำอะไรได้ เมาส์กลาง เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กด RT ปึ๊บปึ๊บอ๋อนี่เลือกวง อ๋อเราสามารถเลือกขนาดวงตัวขุดเจาะได้ครับผม จะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ เดี๋ยวเก็บโซเดียมก่อน อันนี้ไม่รู้มันคืออะไรลองไปยิงสัตว์ ไม่ได้อะ เราเปลี่ยนปืน โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเปลี่ยนมาเป็นปืนเดิมป่ะนี่ปืนขุดเจาะ อ๋อนี่เลือกวงได้จะวงเล็กวงใหญ่โอเค นี่มีปืนนี้อีกปืนหนึ่งนะปืนนี้คือปืนอะไรไม่รู้ สามารถเลือกอันนี้ได้ด้วยนะกิ้งไปกิ้งมา Underwater ใต้น้ำ Cave Base Lock คืออะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อสร้างเหรอ อ๋อปืนนี้ใช้สร้างครับผม สามารถใช้สร้างได้นี่อู้อันเบลเลอร์เลย โอ้ไม่ธรรมดาใช้สร้างได้โอเค ไปดูอีกปืนหนึ่งไอ้ปืนนี้คืออะไรวะ นี้สามารถกด RT ได้ปะไม่ได้ครับผม อ๋อเป็นเหมือนปืนที่ใช้จัด พื้นจัดระนาบเลยอ่ะดูดิยิงปุ๊บมันเรียบเรียบกิ๊บเลยอ่ะ เอาไว้สำหรับจัดระนาบพื้นละมั้งคล้ายๆถ้าใครเคยเล่นเดอะซิมอ่ะมันจะมีไอ้ที่เป็นรูปแบบ ที่เอาไว้สำหรับจัดให้พื้นมันเรียบอ่ะนะ คล้ายๆกันโอเค แต่ส่วนใหญ่คงใช้แต่ปืนนี้แหละปืนบีมอ่ะเดี๋ยวนะจับเนี่ยปืนเนี้ย โอเคฉะนั้นผมขอสแกนเนอร์ก่อนแล้วกัน กด C สแกนหา copper ก่อน เราไม่เจอ copper เลยอ่ะ ไอตัวนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีทุกที่ มีคาร์บอนผมลืมเลยผมลืมสแกนเพื่อเอาเงินครับผม สำรวจจะต้องมีการวิเคราะห์วิจัยพวก สิ่งของต่างๆบนดวงดาวนั้นๆ โอ้ดาวดวงนี้ต้นไม้แปลกมากผมบอกเลย นี่เราเล่นกันมาชั่วโมงกับอีก12นาที13นาทีแล้วเนี่ย เพิ่งจะผ่านไปดาวเดียวผ่านไปภารกิจนิดเดียวผมอาจจะเล่นช้านะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละผมไม่ใช่เซียนเกมแต่ว่า ก็ลองเล่นเผื่อท่านผู้ชมจะดูเพลินๆนะ แต่เดี๋ยวจะพยายามเล่นให้มันเร็วกว่านี้แล้วกันแต่บางทีมันมีอะไรตื่นหน้าตื่นตาตื่นใจไงนี่ไงโดนอีกแล้วโดนอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อมันคอยระเบิดอะไรออกมาตลอดเวลาเลยอ่ะ ยิงได้ป่าวะ อ๋อได้ออกซิเจนด้วยตัวนี้ โอเคยิงมัน ผมว่าเราตอนนี้เราต้องการก็คือโซเดียมเราได้แล้วล่ะแต่ตอนนี้เราต้องการคาร์บอนครับผม ดาวดวงนี้มันมีคาร์บอนไหมเนี่ย นี่เจอแล้วคาร์บอนกับอะไรสแกนหน่อย อ๋อมีแต่คาร์บอนอ๋อมีคาร์บอนกับไอตัวเนี่ยอะไรอะ แฟเคียม แฟเซียมอะไรสักอย่าง ไม่รู้มันคืออะไร โอ้ได้คาร์บอนเยอะอยู่นะ อันนี้ล่ะ แกนไป ได้อะไรนี่คาร์บอนกับอะไร คาร์บอนกับโซลาเนียมอ้าวคาร์บอนหมด เค เดี๋ยวเติมคาร์บอนก่อนครับ เรียบร้อย ยิงไป โอเค ได้แต่คาร์บอน นี่คืออะไรสีฟ้า